สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนสถานการณ์การเมืองวันนี้มีเรื่องร้อนหลายประเด็นนะครับรวมถึงเรื่องของทักษิณชินวัตรจะกลับไทยแล้วก็อีกหลายๆเรื่องต่างๆนานารวมถึงตอนนี้ครับท่านแห่ตามหาคนหายจนเจอนั้นเนี่ยหลังจากหยองลูกหยีนะครับท่านผู้ชมมีมติอย่างเป็นทางการตอนนั้นว่าจะลงสสพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ลงเลือกตั้งในลพบุรีเขต1นะครับถ้าจะไม่ผิดแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเงียบหายไปในสายลมนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็ได้ไปสาระมาอีกแล้วถามสาระน่ารู้กับตู่อันไตหรือเปล่าบอกไม่ใช่ครับท่านไปสารแนแล้วเนี่ยแล้วก็ไปสอดรู้สอดเห็นมานะครับท่านว่าตอนนี้หยองลูกหยีนั้นอาจจะเข้าทางทำค้ำจุนโลกครับท่านสอที่จะหันหน้าไปบวชนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้โวนะเนี่ยบอกว่าตอนนี้ตัวเองอยู่คนเดียวเฮ้ยก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาถามนะเนี่ยเอ๊ะที่บอกว่าได้ภรรยาใหม่แล้วเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เท่าที่ผมไปฟังมาแล้วก็เดิมผู้ชมหยองลูกหยีก็บอกว่าตอนนี้อยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ก็ไม่ที่น่าจับตามองครับท่านว่าหยองลูกหยีจะบวชหรือไม่และบวชแล้วจะสึกอีกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้ลูกเลี้ยงสุเทพครับท่านโผล่ลงโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วนะครับท่านโดยเอกนัฏพร้อมพันธ์นั้นเนี่ยแจ้งสาเหตุที่รวมธาตุรวมไทยต้องร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยคือแนวร่วมขวางพวกแก้ม.112 รัฐธรรมนูญหมวด1หมวด2นะครับท่านแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อจ้าโดยมีการโวเพิ่มเติมไว้เฮ้ยเผยลบอดีตไม่ได้ขอแค่เลือกตามความปองดองอะไรประมาณนี้เอาเป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นั้นก็จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีหลายฝ่ายก็ประเมินนะเนี่ยว่าเศรษฐาทวีสินจะไม่ผ่านแล้วใครจะผ่านล่ะจ๊ะอาจจะเป็นประวิตรนะครับท่านถ้าเกิดตามจตุพรพรหมพันธ์พูดมาอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดสมมติส่งแพทองธารชินวัตรล่ะ อันนี้ก็อาจจะผ่านนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าครอบครัวจะส่งด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โอ้ยก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวควบคู่ขนานมากับตอนนี้หมอวรงค์โผล่มาแล้วครับท่านหลังจากเลือกตั้งแล้วก็อกหักช้ำชอกไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเลือกอย่างไรให้สอบตกนั้นโทรติดต่อหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมเชี่ยวชาญในเรื่องการเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ได้เข้าสภาวันนี้หมอวรงค์ไว้เฮ้ยล่อนแถลงการบี้รวมธาตุรวมไทยนะเนี่ยแล้วก็รัฐบาลขั้วเดิมให้ทบทวนอย่างด่วนกันเลยทีเดียวปมไหนจ้าปมจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทยอะไรประมาณนี้วันนี้ผมก็ได้ไปเงี่ยหูฟังอีกนะเนี่ยสำหรับลูกสุเทพซึ่งก็คือนายเอกนัฏพร้อมพันธ์มีการถามนะเนี่ยคุณเอกนัฏคุณคิดอย่างไรนะเนี่ยกรณีที่หมอวรงค์เนี่ยออกมาแนะนำว่าให้ทบทวนในการจัดตั้งอะไรประมาณนี้โอ้ยก็โดนตอกกลับเดือดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเราไม่ได้สนใจคนภายนอกพรรคเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ตรรกะของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นก็ว่ากันไปเรื่องของเขาเพราะมันไม่ใช่พรรคของเราอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมควบคู่มากับสุเทพเทือกสุบรรณครับท่านตอนนี้ก็อาจจะคาราคาซังหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยวันเดียวกับที่ทักษิณประกาศจะกลับไทยนี้ 22 สิงหาคมนี้ทำไมล่ะจ๊ะก็จะเป็นวันเดียวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นวันเดียวกับการที่ กูเลยลืมไปเลยนะครับท่านผู้ชมอ๋อวันที่ตัดสินคดีสุเทพครับท่านขออภัยเมื่อกี้หลงหลงลืมลืมเล็กน้อยถึงปานกลางก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านตู่จตุพรครับท่านโผล่มาอีกแล้วนั่นเนี่ยลั่นแค่ลมปากจตุพรลั่นไม่เห็นตัวทักษิณเป็นๆอย่าเพิ่งเชื่อทักษิณดีเดย์กับไทย 22 สิงหาคมนี้ก็จับตามองกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรด้านตอนนี้ครับท่านอดิศรเพียงเกตนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาแต่งกรแต่งลูกบิดอีกแล้วครับท่านซัดประธานสภารองประธานสภาอะไรประมาณนี้นะเนี่ยปมไหนจ้าปมใช้งบรองประธานสภาแล้วก็พาแม่บ้าน ไป ของสภาไปเลี้ยงหมูกระทะโดยใช้งบของอะไรวะรองประธานสภาคนที่1นะครับท่านและเป็นอย่างไรบ้างจ้าสำหรับนักแต่งกรแต่งลูกบิดไว้ให้อดิศรเพียงเกตหลังจากโวลั่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปร่วมกับพรรคสองลุงแล้วตัวเองจะลาออกสุดท้ายตอนนี้บอกไม่ออกเว้ยเฮ้ยแล้วก็ลั่นว่าเนี่ยเจ็บในใจที่พูดไปแบบนั้นวันนี้มาแล้วเขียนกรแซ่หมออ๋องรองประธานสภาในวันทักษิณประกาศกับไทย 22 สิงหาโวลั่นไม่ได้กินหมูกระทะแต่ทำกะเพราหมูใส่มะเขือทำเองกินเองไม่คุมเครือไม่มีงบจุนเจือควักเองจ่ายเองจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากผมเข้าไปส่องกระแสในโซเชียลออนไลน์นั้นเนี่ยก็มีการถามเฮ้ยหรือว่าอดิศรอยากจะไปกินด้วยถามกินอะไรกินหมูกระทะนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าออกมา รูปหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยควบคู่กับตอนนี้หลังจากหยองลูกหยีครับท่านเผยสาเหตุเนี่ยเตรียมหันสู่ทางธรรมค้ำจุนโลกบ้านปลายชีวิตสอดจะบวชก็ไม่รู้ว่าจะสึกไหมแล้วมันจะสึกไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้ก็มีการเปิดเผยโผครม.เพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครม.เศรษฐาหนึ่งถ้าเกิดสมมติมีการผ่านจริงนี้โดยสุริยะจ่อนั่งกระทรวงคมนาคมประเสริฐจันทรลวงทองสอคุม DES นะครับท่านแล้วก็หมอชลน่านศรีแก้วนะเนี่ยจ่อนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับแทนอนุทินหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้แต่ข่าวมันออกมาแบบนี้ แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าจตุพรพรหมพันธ์นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยหลังจากมีกระแสในโซเชียลเรียกร้องเมื่อไหร่หมอชลน่านจะลาออกสักทีจ้าอะไรทำนองนี้กรณีหมอชลน่านลาออกจากหัวหน้าพรรคนั้นคงยังไม่พอต้องลาออกจากสสด้วยเหมือนนายอภิสิทธิ์ที่เคยทำไว้คู่ต่อสู้ได้ทำมาตรฐานไว้แต่มาอย่าเลี่ยงบาลีออกจากหัวหน้าไปเป็นรัฐมนตรีเด็ดขาดเพราะคุณต้องรับผิดชอบอะไรต่อประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยวันนี้กระแสข่าวสังคมไทยนั้นมันเยอะเหลือเกินแล้วมันเยอะแล้วมันดีไหมจ๊ะก็ดีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วถามทำไมเหรอสายตาไม่ค่อยเห็นนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรด้านสิทธาธิวารีครับท่านก็ได้ออกมาถามแรงนั้นเนี่ยเพื่อไทยจะเอาคนที่ตัวเองเคยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมาร่วมครม.จริงๆหรืออะไรทำนองนี้โอ้ตอนนี้ก็ออกมาถามอย่างสะบั้นหันแหลกนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือครับท่าน แต่กลับมาที่เรื่องของนายพุทธอิสระสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ควบคู่กับกรณีรองประธานสภาโฆษณาเบียร์อะไรทำนองนี้โดยสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าพุทธอิสระครับท่านออกมาโวลั่นแล้วเนี่ยไม่ต้องบ่นเรื่องรองประธานสภาโฆษณา อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมกินละมุดกินอะไรประมาณนี้เบียร์เพราะ14 ล้านเสียงเลือกกันมาแล้วก็ในภาพนั้นเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่าผมจะซวยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมีภาพนายสุวิทย์ใส่แต่งขาวแล้วก็ทำท่าแบบเนี้ย ดูไปดูมาตอนแรกนึกว่าพนักงานการบินนะครับท่านผู้ชมที่เป็นโปสเตอร์ติดตั้งอยู่นั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไหมจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วนายสุวิทย์จะไปให้กำลังใจสุเทพหรือเปล่าเนี่ยวันที่ 22 ที่จะถึงนี้ปมอะไรปมคดีโรงพักนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้โรงพักนั้นอาจจะไม่ได้พักกันเลยทีเดียวครับท่านเพราะว่ามันสร้างไม่เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็มีบางคนนะเนี่ยที่ออกมาถามเฮ้ยเนี่ยคดีสุเทพเนี่ยมันจบมานานแล้วคุณไปเอาข่าวจากไหนมาอะไรประมาณนี้โดยอันนั้นเป็นชั้นต้นนะครับท่านผู้ชมหรือว่าชั้นอุทธรณ์แล้วไม่อาจแน่ใจก็ได้มีการยกฟ้องไปครับท่านเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วตอนนี้ก็จะตัดสินกันอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านนี่คือดิสซิตปลาเกล็ดขาวนะครับท่านผู้ชมมันทุกหยดสดทุกวันกันเลยทีเดียวว่ายน้ำไปเก็บเองจากไปจับเองจากยังซีเกียงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจทางทิศตะวันออกเฉียงตกอันนี้ปลาเกล็ดขาวครับท่านควบคู่กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมวันนี้โดนตีคืนกลับมา5ซอง5ห่อเดี๋ยวกำลังจะส่งกลับไปใหม่ครับท่านไม่ทราบว่าไอ้ที่ส่งมันเป็นอะไรโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัมปลาเกล็ดขาวอบกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดเกรด A ครับท่าน100 กรัม140 บาทปลาหมึกบดปลาหมึกทุบ100 กรัม180 บาท แล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมอันนี้น้ำพริกมันปูถามมันปูอะไรจ้ามันปูยิ่งลักษณ์หรือเปล่าบอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมกระปุกละ89 บาท3กระปุก250รวมกันได้กับน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกปลาสลิดก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับท่านแล้วก็เสื้อ Nut View โนสลิมนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งส่วนที่ขอบคุณเมื่อกี้ไม่ได้ขอบคุณมาณที่นี้ไม่ได้ขอบคุณนายมานะนะครับแต่ขอบคุณประชาชนทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อเลยนะครับท่านเมื่อกี้ขออภัยที่ไทยอินนานไปเล็กน้อยถึงปานกลางด้านตอนนี้ครับท่านชาวเน็ตแห่ตามหานะเนี่ยณัฐวุฒิแล้วก็จาตุรนต์ฉายแสงตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วหลังจากหายเงียบไม่หยุดยั้งอันนี้แจ้งมาจากทีพัฒนิวนะครับท่านผู้ชมหรือว่าช่อง3นั่นเองชาวเน็ตตามหาณัฐวุฒิจาตุรนต์ฉายแสงหายเงียบไปไหนหลังเพื่อไทยจับมือ2ลุงแล้วก็ได้ทำการขุดโพสต์นะเนี่ยจุดยืนไม่เอาลุงอะไรทำนองนี้ครับท่าน ด้านเจี๊ยบอมรัตน์ก็ออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการโอ้ยปราศัยหาเสียงต่างๆนานาแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้อ้อนวอนมูลนิธิกระจกเงาอะไรประมาณนี้ตามหาคนหายแล้วเกิดอะไรขึ้นโดยเจี๊ยบอมรัตน์ครับท่านเอาอีกแล้วนั่นเนี่ยถามณัฐวุฒิไว้เฮ้ยวอนช่วยตามหาคนรักที่หายไปหน่อยนึง วอนมูลนิธิกระจกเงาครับท่านช่วยตามหาณัฐวุฒิให้หน่อยตามหาคนรักให้หน่อยจ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็จ้าเลยนะครับท่านผู้ชมโดยนางแบกมาแล้วครับท่านนางแบกก็คือแขกคำประการนะเนี่ยบอกอยากรู้เหรอว่าณัฐวุฒิอยู่ที่ไหนก็ไปลองดูที่ร้านเยี่ยมใต้ถามร้านเยี่ยมใต้คืออะไรคือร้านอาหารของณัฐวุฒินะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นั่นเนี่ยมีการประเมินว่าถ้าเกิดสมมติจัดตั้งรัฐบาลหรือว่า ในอีกไม่นานนี้อาจจะมีคำแถลงหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาจากณัฐวุฒินะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวด้านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากตอนนี้ด่วนอุ๊งอิ๊งประกาศชัดทักษิณกลับไทย 22 สิงหาคมนี้แล้วก็ลั่นไม่เพ้อเจ้อนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านถามทำไมเหรอจ้าเฮ้ยก็เพราะว่ามีการเลื่อนนะเนี่ยจนบางคนนะเนี่ยได้ออกมาบอกว่าเป็นโรคเลื่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมด้านทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเนี่ยเป็นการดูฤกษ์ยามครับท่านโดยอุ๊งอิ๊งครับท่านประกาศชัดวันทักษิณกลับไทยแล้วเตรียมรับทักษิณที่สนามบินดอนเมือง 22 สิงหาคมนี้ลั่นเลื่อนไม่ได้ยกเลิกแล้วก็บอกว่าไม่เพ้อเจ้อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลับจริงหรือกลับไม่จริงถามทำไมเหรอจ๊ะเอ้ยบางคนนั้นเนี่ยตั้งข้อกังขาแต่ที่แน่ๆยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับท่านบินมาส่งทักษิณแล้วที่ฮ่องกงก่อนเจอพานทองแท้ชินวัตรแล้วก็นั่งเครื่องรับกับด้วยกันกับใครจ๊ะกับบรรพตดามาพงศ์นะครับท่านถ้าจำไม่ผิดนี้จะน่าจะเป็นพี่ชายของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ครับท่าน เดินทางกลับแล้วอะไรวะเนี่ย โอ๊กแล้วก็บรรพตดามาพงศ์เดินทางไปหาแล้วนั่งเครื่องรับกลับไทยด้วยกันวันที่ 22 สิงหาคมนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมด้านวิษณุเครืองามนั้นเนี่ยฉายาสมนามศรีธนญชัยลอดช่องไว้เฮ้ยก็ไม่รู้ว่าจะไปลอดที่ช่องไหนได้ออกมาบอกนะเนี่ยสามารถที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้แต่ถ้าเกิดสมมติไม่ได้รับการอภัยโทษอะไรประมาณนี้อาจจะต้องรอไปอีกถึง2 ปีนะครับท่านแล้วถ้าเกิดเป็นน้องหนูเนี่ยเป็นน้องหนูเป็นทักษิณจะกลับไหมไม่กลับนะครับถามทำไมโอ้ยกลับมาก็ โอ้อย่าพูดเลยดีกว่าครับท่านเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะกลายเป็นคนชังชาติอีกนั่นเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมเราต้องเป็นคนชังชาติด้วยโอ้ถ้าเกิดเป็นคนดีแบบเป่านกหวีดนี่ก็ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้สลิมนกหวีดครับท่านหลังจากเป่าไล่ยิ่งลักษณ์มาชั่วนาตาปีตอนนี้ก็ได้ออกมาจะร่วมกับเพื่อไทยนั่นเนี่ยแล้วบรรดากปปสลอดช่องทั้งหลายเนี่ยจะทำอย่างไรตอนนี้ก็ดิ้นแรงเต้นกาไปหนึ่งคนแล้วนะครับท่านผู้ชมคือนายวรงค์ครับท่านอย่างที่ได้แถลงเรียนข่าวไปแล้วนั้นก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านแต่ตอนนี้นั้นเนี่ยสิทธาธิวารีเว้ยเฮ้ยแห่งไทยสร้างไทยที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เป็นหัวหน้าพรรคนั้นเผยมีบางพรรคเบรกก้าวไกลไม่ให้ดึงภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านอันนี้ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งสิทธาเผยมีบางพรรคเบรกก้าวไกลดึงภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลถามแรงเพื่อไทยจะเอาคนที่เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจมาร่วมคณะรัฐมนตรีจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้จริงๆหรืออะไรประมาณนี้โดยตอนก้าวไกลเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยได้คุยกับผมว่ารวมเสียงได้300กว่าตัวเขาเองเนี่ยถามว่าทำไมไม่เชิญภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลจะได้มีเสียงครบ376ไม่ต้องพึ่งสว สิทธาธิวารีก็ได้อ้างว่าเนี่ยได้รับคำตอบว่าหนึ่งเราต้องการเสียงที่พอดีกับเสถียรภาพของรัฐบาลคือ300เสียง สาเหตุที่ไม่เอาภูมิใจไทยเพราะว่ามีพรรคที่ร่วมพูดคุยตกลงกันแล้วได้ยื่นคำขาดว่าจะรวมกับพรรคไหนก็ได้ยกเว้นภูมิใจไทยอันนี้ก็ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือไม่แล้วก็ข้อ3แถมตอนคุยยังหยิบมือถือขึ้นมาดูแล้วบอกว่าเนี่ยเขายังโทรหามาอย่างไม่หยุดหย่อนแล้วก็โดนจุดๆห้ามไว้เลยไม่กล้ารับสายเลยตามมารยาทพูดได้แค่นี้นะอะไรทำนองนี้โอ้ยอันนี้ก็มีหลายส่วนนะครับท่านผู้ชมออกมาบอกนะเนี่ย เรื่องมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอแล้วอีกด้านหนึ่งล่ะโอ้ยบอกว่าเนี่ยรู้ไปทุกเรื่องเลยนะเนี่ยอะไรทำนองนี้ไอเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้กระแส ทัวร์ลงพรรคเพื่อไทยนั้นมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านทั่วทุกสารทิศกันเลยทีเดียว ปมไหนจ้าปมที่หันไปจับมือกับพรรคสองลุงอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้เดือดครับท่านก้าวไกล vs ประชาธิปัตย์นะเนี่ยโดยคึกคักไม่หยุดหย่อนหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจทั้งก้าวไกลแล้วก็ประชาธิปัตย์นะครับนักเลือกตั้งอย่างไรให้ได้คะแนนน้อยๆนั้นมันโผล่มาแล้วลุยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมไว้เฮ้ยสำหรับประชาธิปัตย์แล้วก็ก้าวไกลแล้วก็ด้อมส้มนั้นเนี่ยเตรียมรับพิธาโดยพิธาไปแน่20 สิงหาคมนี้โดยไปแน่ที่ว่านี้ก็ไปจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ระยองสอคึกคักก้าวไกลประชาธิปัตย์จัดระดมกำลังแกนลงพื้นที่ลุยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสเขต3ด้านกองเชียร์ครับท่านของพรรคก้าวไกลเตรียมรับเลยพิธาขอช่วยลงคะแนน20 สิงหาคมนี้ด้านประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเชื่อสาธิตวงหนองเตยนะครับเอ้ยไม่ใช่สาธิตเป็นตัวเดชะโว้ยกูไปวงหนองเตยวงหนองเตี้ยได้ยังไงวะเนี่ยด้านสาธิตมาช่วยแน่แล้วตอนนี้สาธิตมาหรือยังจ๊ะโดยสาธิตนั้นเนี่ยหลังจากที่รอบที่แล้วเว้ยเฮ้ยเป็นบ้านใหญ่ระยองแพ้คาบ้านนะครับท่านผู้ชมไหลเรียบกันเลยทีเดียวโอ้ยไม่ได้สสแม้แต่คนเดียวหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ยังไม่ปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีเอสุชัชวีนะเนี่ยได้ลงไปหาเสียงร่วมด้วยเว้ยเฮ้ยและแบบนี้จะเลือกใครดีท่านทั้งหลายจะเลือกใครดีครับท่านระหว่างประชาธิปัตย์กด1นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นก้าวไกลนั้นกด2โดยตอนนี้ประชาธิปัตย์ค่อนข้างมั่นใจนะเนี่ยว่าจะเปิดหูเปิดตาพี่น้องและยังไงก็น่าจะชนะการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่าน ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแล้วนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนยิ่งลักษณ์ครับท่านหลังจากบินส่งทักษิณกลับไทยนี้ก็ได้มีประชาชนถามหาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านถามว่าเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่นายกยิ่งลักษณ์จะบินกลับมาบ้างอะไรประมาณนี้โอ้ยก็คงต้องรออีกหน่อยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอีกนานกันเลยทีเดียวสาเหตุเพราะว่าอายุยังไม่ถึง70 ปีนะครับท่านอาจจะไม่ได้รับอะไรสิทธิอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวรวมถึงกรณีของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะเนี่ยหลังจากที่ได้ออกมาทำการแฉนะครับท่านแล้วก็ได้บอกว่าเนี่ยมีคนของบางพรรคเนี่ยพยายามจะให้ผมพูดนะครับท่านพูดว่าอะไรประมาณว่าให้ออกมาใส่ไคเศรษฐาทวีสินอะไรประมาณนี้เราก็ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องจริงหรือไม่ผมประมาณที่ว่าให้จัดให้หน่อยอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กระแสข่าววกวายวุ่นวน ใช่วุ่นวายวกวนอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเรื่องว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวหรือไม่ด้านสวะลอดช่องครับท่านสว250คนนั่นเนี่ยแล้วก็มีหนึ่งในคนหนึ่งไว้เฮ้ยนายสมชายแสวงการหรือไม่อีกแล้วว่ะจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับท่านว่าได้บอกว่าเนี่ยเพื่อไทยอาจจะเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกในนาทีสุดท้ายและเปลี่ยนเป็นใครจ้าอาจจะเปลี่ยนเป็นแพทองธารชินวัตรหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้นั้นเนี่ยศิระเจนจาคะเว้ยเฮ้ยหลายวันก่อนนั้นเนี่ยได้โผล่ออกมาท้าเดิมพันอีกแล้วรู้สึกว่าเดิมพัน500,000นั้นเนี่ยหลังจากที่ชั่วนาตาปีที่ผ่านมาเคยเดิมพันครับท่านเฮ้ยแต่ว่าเดิมไม่พันนะครับท่านผู้ชมเดิมเป็นล้านกันเลยทีเดียวกับลูกนัทธนากิจอำนวยปมประมาณที่ว่าโดนพวกอะไรเข้าไปตรงนี้นั้นไอ้นั้นจริงหรือเปล่าและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าศิระเบี้ยวนี่ศิระไม่ยอมจ่ายอ่ะอุ้ยตายแล้วตายแล้ววันนี้ก็มาเดิมพันนะเนี่ยว่าประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรี 500,000 บาทครับท่านพร้อมประกันนั่นเนี่ยว่าจะต้องเป็นอย่างนี้จริงๆเลยใครใจนั้นก็มาได้อะไรทำนองนี้ไม่รู้ว่าจะแหลงผือนะครับท่านผู้ชมโดนเสรีพิสุทธิ์สอยตะเพิดหายไปจากสภาพร้อมกับเอปรินาคู่หูคู่ขวัญตอนนี้ก็ประกาศวางมืออย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วสำหรับเอปรินาลั่นไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยงตอนนี้เข้าสู่โหมดภาวะ อะไรวะคนว่างงานนั่นเนี่ยแล้วก็ซัดนั่นเนี่ยทหารใหญ่เนี่ยมันจะใช้คุณเหมือนหมาล่าเนื้อไม่เป็นฉันเธอไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องอะไรว่าประมาณว่าเขาจะใช้คุณเป็นหมาล่าเนื้อแล้วสุดท้ายก็จะ ตัดพ้อนะครับท่านสำหรับปรินาเนี่ยก็จะไม่ได้รับการเหลียวแลอีกอะไรทำนองนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองเราอีลุงตุงนางไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านด้านตอนนี้อี้แทนคุณจิตอิสระนะครับท่านแต่ว่าไม่ใช่พุทธอิสระแต่อย่างใดหลังจากที่เป็นสสสอบตกอีกแล้วนะเนี่ยทำไมหมูนี่มันสอบตกเยอะจังวะเนี่ยออกมาโชว์แสงนะครับท่านโดยอี้แทนคุณครับท่านโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยจี้หมออ๋องมีสำนึกหน่อยสิใช้เงินภาษีเลี้ยงแม่บ้านสภาโปรโมตตัวเองผิดวัตถุประสงค์อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากผมกดเข้าไปอ่านนั้นเนี่ยในหน้าคอมเมนต์ Facebook อะไรประมาณนี้โอ้ยินดีด้วยนะไอ้เราก็ถามเฮ้ยยินดีด้วยกับใครกับไอ้นี่หรือเปล่าอี้แทนคุณเขาก็บอกว่าเนี่ยยินดีด้วยที่สอบตกอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ผมรวดร้าวนั้นเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะทำไมนักการเมืองที่มีคุณภาพคับข้างแบบอี้แทนคุณนี้ซึ่งสอบตกมาชั่วนาตาปีถึงไม่ได้เข้าสภาก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชม ไปขึ้นเวทีดีเบตก็ซัดเขาไว้ทั่วเหมือนกันกันเลยทีเดียวครับท่านโดยนายแทนคุณจิตอิสระสสสอบตกนะครับท่านประจำประชาธิปัตย์เจ้าเดียวเจ้าเดิมจี้หมออ๋องมีสำนึกใช้ภาษีประชาชนปิดอะไรวะ ผิดวัตถุประสงค์จัดเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภาแสวงหาประโยชน์มิชอบใช้งบหลวงโปรโมตตัวเองแถมอาจผิดการฐานจัดเลี้ยงช่วงเลือกตั้งซ่อมสสเขต3ระยองและจะผ่านไปได้ไหมจ๊ะบอกยังไม่ผ่านครับท่านศรีสุวรรณจันทร์อะไรสักอย่างโผล่ออกมาอีกแล้วนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยอันนี้อาจจะผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ๊ะสำหรับหมออ๋องครับท่าน หลังจากที่มีการตามหาคนหายณัฐวุฒิจตุรนต์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังเลื่อนอยู่โดยศรีสุวรรณจันทร์มาแล้วครับท่านจันอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยจอร้องปปชสอบหมออ๋องเว้ยเฮ้ยรองประธานสภาปมไหนจ้าเลี้ยงหมูกระทะฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ มันก็มาได้ทุกเรื่องนะครับท่านโวว่าเนี่ยเลี้ยงหมูกระทะเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงระบุว่าใช้งบรับรองแขกจากภาษีประชาชนเพื่อหน้าตาตนเองขัดกันกับผลประโยชน์หรือไม่ครับท่าน ก็เป็นเวรเป็นกรรมนะครับท่านผู้ชมเกิดมาประเทศนี้มันก็จะต้องมีเรื่องแบบนี้อยู่เรื่อยเลยเรื่องไอ้พวกนักร้องหิวแสงกระหายแฟดกระหายตีนี่ไม่ใช่โอ้ยนายแล้วกูผิดนะครับท่าน นักร้องฟ้องจนพังครับท่านพังคาบ้านกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรด้านประชาธิปัตย์กับก้าวไกลนี่ก็ต้องวัดกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ไปวัดขึ้นเมนแต่อย่างใดวัดกันว่าใครจะชนะนะเนี่ยโดยตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็มั่นใจนะเนี่ยเราจะได้เรียกศรัทธาของเราคืนมาสักทีหรือไม่นะครับท่านผู้ชมหรือจะพ่ายแพ้ต่อไปเรื่อยๆนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้สายข่าวมาแล้วอย่างเป็นทางการครับท่าน22 สิงหาคมนั้นเนี่ย เวลาประมาณ9 โมงทักษิณจะบินกลับมาครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน